สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะเวียก็จะมารีวิว Favorite Lip ของเวียเองนะคะ คือว่าปีนี้นะเป็นปีที่เวียรวบรวมไอเทมลิปที่แบบเวียว่าเด็ดแล้วก็แบบสุดยอดมากๆ คือสีทุกสีที่เวียเลือกมาเวียรับประกันแล้วว่าทาแล้วรอดทุกคนนะคะ แล้วก็
ปีนี้เนี่ยบอกเลยว่าเลือกลิปที่มันแบบราคาสมเหตุสมผลแล้วเวียรู้สึกว่าทุกแท่งที่เลือกมาเนี่ยมันคือ the best ที่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละแท่งคืออะไรบ้าง
อย่างแท่งแรกนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลย ซึ่งตัวนี้นะคะจะแก้ปัญหาขอบปากคล้ำของทุกคนค่ะ ใครที่มีปัญหาขอบปากคล้ำปากไม่อมชมพูปากเป็นร่องนะคะเวียแนะนำตัวนี้เลย คืออันนี้เวียได้ใช้มาสักพักแล้วเวียชอบมากๆ คือเวียจะทาก่อนที่เราจะทา lipstick นะคะ ก็คือทาทิ้งไว้อะไรเงี้ย เนื้อของเขาจะค่อนข้างเป็นสีขาวๆนะคะ แล้วตัวนี้นะคะจะช่วยให้ริมฝีปากของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยทำให้ปากเราอวบอิ่มก็คือเราใช้มาสักพักแล้วคุณรู้สึกว่าแบบติดใจมาก คือจะทาทุกครั้งก่อนแต่งหน้าจริงๆนะคะ คือทาพอกถึงไปเลย พอแต่งหน้าเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วก็จะทาลิปแล้วคือปากก็จะอมชมพูแล้วก็สวยแล้วก็นุ่มฟูมากๆทุกคน ก็คือตัวนี้เวียอยากให้ทุกคนไปลองอ่ะ คือใครยังไม่เคยไปลองนะเวียแนะนำเลยรู้สึกว่าน่าจะประมาณ สองร้อยยี่สิบเก้า ทุกคน คือมันคุ้มมากคือ สองร้อยยี่สิบเก้า แต่ปากเราอมชมพูแล้วก็นุ่มฟูมาก ตัวนี้นะคะเป็นสินค้าจากยุโรปเลยรับประกันความปลอดภัยแล้วก็ใครใช้เนี่ยปังแล้วก็แบบปากมันแบบฟูนุ่ม คือมันดีมากจริงๆอ่ะทุกคนเอออยากให้ไปลองนะคะ แท่งต่อไปนะคะ เราต้องขอยกให้กับเป็นรุ่น ทรี ซี อี นั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเวียเนี่ยชอบลิปของ ทรี ซี อี แบบ
มากถึงขั้นแบบ ถ้าจะอยากได้คอลเลคชันเลยนะคะ
แล้วคู่ที่เวียนเลือกมาในปีนี้ก็คือเป็นสองสีนี้ ตัวนี้ก็คือ going right นะคะ going right ก็คือจะเป็นสีที่แบบออกชมพูนูดนูดธรรมชาติธรรมชาตินะคะ แต่สีนี้ก็จะเป็นสี taupe ที่มันจะสีออกแบบแดงๆเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ คือทาผสมกันแล้วคือแบบสวยเกาหลี แล้วคือปากมันแบบเบลอๆ มีความแบบละมุนตุนนะทุกคนสองสีนี้คือแนะนำนะคะ ของ โฟร์ ยู ทู นั่นเองทุกคน โฟร์ ยู ทู คือเวียว้าวมาก คือหลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะคะว่า โฟร์ ยู ทู เนี่ยเขาออกลิปมาค่อนข้างที่จะแบบเยอะแบบเยอะมากๆ แล้วก็ออกลิปบ่อยมากๆสีพี่มิชชี่คือมันเป็นสีที่แบบออกชมพูสวยๆ แล้วก็ทาแล้วมันดูหน้าสว่าง เราก็เลยซื้อมาแล้วคือสรุปเป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคน คือมันทาแล้วมันดูแบบดูเด็กลงอ่ะ มันทาแล้วมันดูหน้าดูสว่าง ฟันดูขาวขึ้น แล้วก็แบบทำให้แบบทุกอย่างดูสวยไปหมดเลยอ่ะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นรุ่นที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็คือเบอร์สี่สิบแปดนะคะ ตัวนี้จะมีความสีอมน้ำตาลขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะได้ลุคที่แบบดูโตขึ้นมาหน่อยเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนี่คือชอบมากเลยอะชอบแบบรู้สึกว่าเป็นสีที่สวยมากๆ ถ้าใครไม่รู้จะซื้ออะไรในนี้นะคะเวียแนะนำเป็นอันนี้เลย คือของ Peripera มันดีอ่ะ คือมันเป็นสีที่อยู่ที่ปากเวียเห็นไหม คือทาไปแล้วมันจะมีความแบบ เบลอๆสวยอย่างเงี้ย คือสวยมากอะคือมันแบบ สวยจริงๆทุกคนเลยอยากให้ไปซื้อ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นคลิปที่เรามารวมลิปทุกสีที่เวียรู้สึกว่าแบบมันปังมากๆในปีนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ อันเนี้ยทุกคนเวียอยากแนะนำทุกคนจริงๆนะ ใครมีปัญหาปากคล้ำอะคืออันนี้เลย อันนี้แบบ the best อะ the best ของปากคล้ำคือเวียเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่เคยรู้สึกว่ามีลิปตัวไหนที่สามารถช่วยปากคล้ำเราได้ดีจริงๆ เท่ากับตัวเนี้ย คือเวียไม่เคยมีอุทานหมู่เลยว่าแบบเออลิปตัวนี้ทาช่วยแก้ปากคล้ำคือเวียไม่เคยเชื่อเลยว่ามันจะช่วยได้จริงๆจนมาเจอตัวเนี้ย คือทาไปแบบไม่กี่อาทิตย์อะคือมันดีขึ้นแบบ นั่นแหละ ตัวนี้นะคะคือหลอด คือทุกคนจะคิดว่าแบบ เอ๊ะ มันเล็กหรือเปล่า ไม่ทุกคนหลอดมันใหญ่มาก แล้วก็ใช้ได้นานมากๆเลย คือ สองร้อยสิบเก้า คือโคตรคุ้มอ่ะ ตัวนี้ สิบสองมิลลิลิตร แต่มันคือมันเยอะมากๆทุกคนสำหรับลิปอะทุกคนคิดออกปะเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ และอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย อันนี้คือรวบรวมมาให้ทุกคนแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เย้